นี่คือรถยนต์ป้ายแดงมูลค่า ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เราจะมาเซอร์ไพรส์ไอ้เหยาหมิงโดยการหลอกให้มันมาเปิดกาชาวันพีซในซองนี้มีสิ่งที่ผมตามหามาทั้งชีวิตการ์ดวันพีซ Ghost Rare ผมจะเอามันแอบไปใส่ในกล่องที่ไอ้เหยาเปิดกาชา และบอกทีมงานทุกคนว่าตั้งแต่ part นี้เป็นต้นไปใครที่เปิดได้การ์ด Ghost Rare รับไปเลย หนึ่งแสน บาท ได้ปุ๊บจะพาไปกดเงินแบบสดๆ และจังหวะนั้นก็จะเจอรถที่เราแอบเซอร์ไพรส์เอาไว้ Ghost Rare ที่อยู่ในซองเนี้ย ไอ จี อาร์ ไปยืมคนอื่นมาครับ แล้วมันไปหาร้านให้เอาการ์ด Ghost Rare แอบใส่เข้ามาในซองตอนแรกผมกังวลครับทุกคน ถ้าวันหนึ่งการ์ด Ghost Rare มันแตกขึ้นมาจริงๆ เพื่อนๆคุณผู้ชมบางคนอาจจะแอบคิดว่าแบบเฮ้ย make หรือเปล่า แอบใส่การ์ด Ghost Rare มาแบบนี้หรือเปล่า ไอ จี อาร์ เลยบอกว่าพี่ไม่ต้องกังวลครับ ไม่ต้องกลัว มันไม่มีวันนั้น วันที่พี่จะเปิดได้การ์ด Ghost Rare ฟัว เออ ก็จริง จริงของมัน ไอเหยาใกล้จะถึงบ้านแล้วแผนการนี้ผมวางมาหลายเดือนครับ ตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้ว ไปเดินดูมอเตอร์โชว์กับพวกพี่ปริมเลยเหยาเป็นเพื่อนผมมาสิบกว่าปีแล้วครับทุกคนเป็นคนที่อยู่กับผมมาโดยตลอด ตอนที่ผมคิดจะทำอะไรเป็นจุดเริ่มต้นของอะไรก่อนจะมาเป็นเกมเมอร์จะมีเหยาที่เป็น partner อยู่ข้างๆคอยช่วยเหลืออยู่ตลอด อย่างช่วงที่ผมขายหมวกเนี่ยผมลงทุนทำธุรกิจไอเหยาก็มาช่วยเหลือ มีตกลงกันว่าแบบเอ้ยเออจะเอาแบบค่าจ้างเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ มันก็แบบไม่เอาค่าจ้างผมแบบมันรู้ว่าผมลงทุนบอกว่าเออหลุดทุนได้เมื่อไหร่แล้วอยากให้เท่าไหร่ก็ก็ได้ มันเป็นคนที่แบบให้ใจผมมาแบบตั้งแต่แรกมาตั้งเนิ่นนานแล้ว ตั้งแต่ก่อนทำธุรกิจด้วยซ้ำคลิปนี้เลยเกิดขึ้นมา มาดูกันครับว่าเนียนแค่ไหน โดนแน่เหยา ก็แรรอมึงก็เปิดอยู่ จะเก็บไว้กับตัวและแอบใส่แบบเนียนๆ มือมันสั่นเลย
อะไรอ่ะ อันนี้คือกล่องนี้เหรอ
ใช่
โอ้นี่
โอ้ เฮ้ยโอ้แค่คุณ การ์ดปลอมการ์ดปลอมชัวร์
ปลอม มันอยู่ในนี้
มีแค่แพ็คเดียวในโลกไงมันมีคนแตกไปแล้วพี่ก็ยังซื้อมา มันมีคนแตกไปแล้ว
เออไอ้เหี้ยนั่นแตกไปแล้ว
มันมีอย่างเงี้ย กล่องเดียวในโลกแม่งแตกไปแล้วก็ยังซื้อมา
มึงคิดดู ถ้าเราได้แบบเมื่อกี้ ที่เราลบอยู่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน กับอีกเจ็ดร้อย หายหมดเลยนะ หายหมดเลย หายหมดเลย มันมี
มี
และด้วยความที่เราเปิดบล็อกที่เราเคยเปิดไปแล้วนะครับทุกคน พี อาร์ บี ศูนย์หนึ่ง เพื่อที่จะให้มันท้าทายขึ้นเราจะมี challenge ให้กับทีมงานเรานะครับ Ghost Rare แตกที่ใครรับไปเลย หนึ่งแสน บาทใบไหนก็ได้
อุ้ย ฮะใช่เหรอ
อืมเนี่ยมันก็มีวันเกิดขึ้นอยู่แล้ว แต่ถ้ามันเกิดขึ้นจริงมึงเอาไปเลยแสนหนึ่ง
เออขายฝัน
เออใช่มันก็ไม่มีฮะ
ขายฝัน
รับเลยแสนหนึ่งเดี๋ยวพาไปกดสดๆเห็นไหมมันไปไม่ได้หรอก
โอ้
แต่ถ้าเกิดใครได้แบบในคลิปอะมึงจะเอากี่แสนกี่ล้านบอกกู
โอ้โห
อุ้ย
อืม
พี อาร์ บี ศูนย์หนึ่ง
เอายังอ่ะ
อ่าใช่ อันนี้เราเคยเปิดแล้วนะครับทุกคน เราก็เกลือยับเลย เอาเลยครับ เปิดเลย
ก็ยับเลยก็ยังเปิดต่อ อ๋อ <laughs> กล่องนี้มันขาดทุนเพิ่มมาสี่หมื่นนะ <laughs> อ้าว
ไม่ใช่ อันนี้ขาดทุนน้อย รอบนี้เราเลยมาแก้มือเพื่อหา Ghost Rare สักใบนะครับทุกคน
อันนี้มีอาจารย์โอดะไหม
ก็เดี๋ยว
ไม่มีครับสำหรับใครที่ไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ พี อาร์ บี ศูนย์หนึ่ง เป็นบล็อกที่สำหรับชาวเกลือที่เคยเกลือนะครับผม เพราะว่ามันจะมีการ์ด Ghost Rare ของทุกบล็อกเหมือนในคลิป อันนี้คือกาชาที่จะให้โอกาสคนเกลือใหม่อีกครั้ง ในนี้จะประกอบไปด้วยการ์ด Ghost Rare ที่เคยมีมาทั้งหมดที่เราเคยพลาดไปเปิดไม่ได้ มันอยู่ในนี้หมดแล้ว ซึ่งผมก็คาดหวัง
ถ้าเปิดก่อนได้เปรียบ
อย่าลืมนะครับผม นับจากซีรีส์นี้เป็นต้นไป Ghost Rare แตกที่ใครรับไปเลย หนึ่งแสน บาท พาไปกดสด
แล้วทำไมในคลิปมันถึงได้แบบเยอะอย่างนั้นนะ
กดสดแล้วนะจ๊ะเรียกกูต้องรีบว่ะรีบเปิดว่ะ
เขาดวงดีอ่ะ เฮ้ย ไม่ต้องได้ทำเวลาเอาแบ่งกันเลยดีกว่าเพื่อความชัวร์
อุ้ยอ๋ออุ้ยมันมีหลายใบเนี่ย
ใช่ไงก็เคยเปิดลืมเมื่อน้อง
ไม่ได้แล้ว
คืออะไรอ่ะ
กล่องนี้มันจะมีหลายใบแต่ว่ามัน
เฮ้ยทำไมไพ่พี่เป็นสีขาวอ่ะ
อ๋อไอ้
แต่มันมีไม่กี่ซอง
ไอ้บล็อก ไอ้บล็อกที่มันด้งเยอะๆอะ
อ๋อ
เออ แต่ที่เราขาดทุนน้อยเนี่ยเพราะว่าด้งเนี่ยมันขายได้ราคาทุกคน การ์ดด้งเนี่ยมันมีราคาแบบหลักสิบบาท แล้วพอได้รัวๆปุ๊บมันก็เลยแบบพอทำให้เราแบบเก็บทุนคืนได้มานิดนึง เพราะงั้นการ์ดที่อยู่ในกล่องเราก็ไม่ต้องโชว์อะไรมากนะครับ เพราะคลิปก่อนเราโชว์ไปแล้ว นี่ฮะก็เป็นรูปการ์ดเดิมๆเลยครับผม
ข้าวอร่อยจังเลย ข้าวอร่อยจังเลย
อร่อย อร่อยมาก จะเพิ่งได้กินข้าวอร่อยขนาดนี้เป็นครั้งแรกแล้วนะเนี่ย
ก็แบบอร่อยจังเลย
โอ
แล้วแม่งก็ลืมผู้มีพระคุณโดยการเรียกหัวหน้ามากระทืบร้าน
้ มาแล้วห้าสิบบาท
ว้าว
ใช่ไหมไอซ์เอ
มานะครับ super rare หนึ่งดาวไอซ์เอห้าสิบบาทอุ้ย
อ่า
super rare แตกไคโด ไม่เกินห้าสิบครับผม super rare ธรรมดา
เลย
อุ้ย
เอาละครับ เราจะพาเจอาไปรับเงินแสนครับผม
จะได้เงินแสนเหรอ
ไม่ใช่แต่มันเท่มันเท่เนี่ยไม่เคยได้
เคย
เออไอ้นี่กูจำได้เลย
โอ้ ท่านี้กูจำได้เลยกูสั้นใหม่แล้วครับห้าสิบบาทเช่นกัน secret rare
<laughs> ห้าสิบบาทกูจะดีใจ
ส่งไปครับ
super rare หนึ่งดาวกับธรรมดา ก็ตีไปห้าสิบครับผม แต่ว่าคิดเนี่ยมีดาวครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบครับ ยู ซี มีดาวครับโรบินห้าสิบบาท
เฮ้ยทำไมมันพี่แต่ห้าสิบบาทอะกล่องเนี้ย
ก็รอไปนะไงที่แบบแชงคูดโรเจอร์ลูฟี่นี่กะแสนเป็นแสนนะน้อง
แล้วก็ มาพร้อมกันเลย
หรือเราต้องทำแบบฝรั่งโอ้โอ้ โอ้เชื่อคือโอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมากัน
โอ้ เกลือเหี้ย
โคตรหลอนเหี้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยโอ้ย
โอ้เกลือ
เรียกว่าเกลือเนี่ย
เอตา
ไอ้พวก super rare ขี้เกียจกองไว้แล้วรอนับทีเดียวเหอะ
เฮ้ยพี่ทำไมอันนี้มันเรืองแสงด้วย
ก็เป็นการ์ดด้งธรรมดาห้าสิบบาทครับน้อง
โอ้
โอ้
เรื่องแสงอะไรเลยเธอ
ก็พวก บล็อกนี้มันจะมีพวกการ์ดด้งมาคอยแบบเยียวยาเรา
อุ้ยอันนี้ก็สวยอ่ะ
เหมือนว่าเปิดการ์ดด้งขาย
คุณยายขายขนมโตเกียวหน้าโรงเรียน
ยายขายขนมโตเกียวหน้าโรงเรียน หลอนจัดไอ้เจีย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้
โอ้
ย
โอ้ย
โอ้ ยหนึ่งแสนแตกเลยหนึ่งแสน
เออ
โอ้
แตกเลยหนึ่งแสนแตก
โอ้ ย ลูฟี่ที่กากเกียร์ห้าเว้ย
ไอ้เหี้ยนี่เกินอย่างเยอะเลย
โอ้ ยกูจำได้หน้ามึงตั้งแต่ใน part ก่อน
ร้อยห้าสิบบาทกูจำได้ ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบตัวดึง
ลิงเจ๋อเฮอริเคน
อันนี้ของใครวะ
ของมึง
เฮ้ยไอเนวไอเนวอ้าว ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ
ว้าว Secret Rare แชงกูด
สี่ร้อยห้าสิบสี่ร้อยห้าสิบ
วีจีมีดาว
มากิโนะแฮ่ บวกบวกไปเนี่ยด้งมารัวๆบวกห้าสิบรัวๆแต่ตอนนี้แชงเหลือร้อยหนึ่งแล้ว ราคามันตกตามกาลเวลาน้อง
ไม่ได้ราคาขึ้นด้วยนะ
เฮ้ย เนี่ย secret
ยามาโตะ Secret Rare หนึ่งร้อยบาท
โอ้ย นี่กูต้องตามหาแต่ parallel ใช่ไหมเนี่ย
กล่องนี้แม่งโคตร แม่งโคตรก่อยแม่งไม่ได้เฮ
secret เลย
อ่ะแม่งแม่งไม่ได้เฮ
ฮัลโหล secret
อ่ะเฮีย
มันรอเฮตอนต้นไงที่กูเคยบอก
ว้าว
เฮ้ยสวยว่ะ
โคตรเท่
rare ธรรมดานะครับผม
อุ้ย อะไรอะสุกุนะเหรอ
ริวม้า rare มีดาวถ้าโพสห้าสิบบาทน่าใช้เวลามาสองอาทิตย์ในการขายออก
มีโคตรสวยอ่ะ ผมซื้อมันสวย
ได้ได้เอาไปเลยเอามาห้าสิบจ่ายมาด้วย
อันนี้ลุง
มันต้องเปิดอย่างนี้เว้ยเขาเปิดอย่างเงี้ย
ใช่หรออันนี้คือเปิดในคลิปเลยเหรอ
อืม
ยังไง
แล้วก็โอ้
เอ
โอ้
โอ้ my god
ว้าว
โอ้ my god
ว้า
โอ้ my
ว
โอ้
god
ว้าวเฉยๆ
ชูก้า super rare ธรรมดาอย่าลืมแยกการดงให้พี่ขายเก็บทุนคืนด้วยนะครับ
อะไรอ่ะชูก้าธรรมดา
คอนเทนต์แจกเงินแสนเนี่ยก็จะอารมณ์เหมือนตอนเล่นเกมทุกคนคือผมมั่นใจว่าจะไม่ได้แจกก็เลยกล้าที่จะเอามาเดิมพัน
มึงก็ขาดทุนเพิ่มไปแล้วกัน
อุ้ยอุ้ยกระสุนจักร
เราเส้นกัน
สาระคือแบบไม่เอาเลยอะ
โอ้โหมึง คือกูโดนคนอื่นด่าไม่เอาสาระจากมึง กูต้องรู้สึกยังไงวะ
เหมือนควายด่าควายอ่ะ
อะ
อ่ะ comeback Secret Rare คาตาคุริ
อุ้ยโคตรเท่
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง secret ลายร้อยหนึ่ง
ไอ้เหี้ยโคตรเท่
ร้อยบาทครับ Secret Rare สุดตึงของเรา
ง่ายไงกูบอกแล้ว
โอ้ย
อุ้ยโคตรสวยอ่ะมึงดูเดี๋ยวมันสะท้อนสายฟ้าดำด้วยมันจะมีการันตีการ์ดด้งแบบ rare ขอบทองอยู่ใบนั้นแหละจะมีมูลค่ามันออก
อันนี้ใครเจอได้หมื่นหนึ่งไหม
ใครเจอ
เออเอาเปล่าเอาเปล่า
ไม่เอามันมีการันตี
อะไรก็ใครเจอก่อนไง
กูก็เอากาชาที่ไม่มีการันตีดิเวน
เอาก็ได้
เอาโห
นี่ฮะการ์ดด้งมันจะหาได้เรื่อยๆห้าสิบบาท
มาแล้วร้อยหนึ่ง เอส อาร์ มีดาว
ว้าวน่าจะประมาณห้าสิบบาทครับผมยามาโตะ Secret Rare หนึ่งดาวมาเลย
อุ้ยอุ้ย สวยสวยนี่สวย
แล้วมาคู่กับพี่สาวซันจิ
บึ๊บ
super rare เรจูยามาโตะ Secret Rare หนึ่งดาวสองร้อยห้าสิบมันเป็นบล็อกที่เราต้องคาดหวังพวก Ghost Rare น้อง
จะหมดแล้วอ่ะ
พี่กายมัน
บอกแล้วว่าอย่าคาดหวังน้อง
พี่กาย
อะไร
เอ้ยไม่เอาจะเงินแสนนะ
แสนกี่โมงไปลุ้นเล่นเกมเอาชนะกูเวลากูแจกแสนยังมีหวังมากกว่า
แต่เห็นเจอาร์ไม่ค่อยมีหวังเลยนะ
เฮ้ย
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีหวังเลยนะโปรเพลยงโปรเพลเยอร์ เจอกูตบเฮ้ย
อะไร
ฮาร์เดลอาร์ต
มุกเดิมๆเสียงดังทุกคลิป
ระดับการ์ตูนไป
โกแล
ใช่เหรอกูบอกเลยคนแหละ
นี่เหรอ
เนี่ยแบบการ์ตูนอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันได้จริง
อันนี้แม่งอยู่ข้างหลังอ่ะ
อันนี้คือที่เราเปิดหามาตลอดเหรอ
โกแล
อันนี้เป็นแบบการ์ตูนข้างหลัง
ฮะ นี่เราที่เราหามา
เออมาแล้ว
มาแล้วลูกจ๋าของขวาที่ดูอยาก
เฮ้ย
เอาเนี่ยเท่าไหร่อ่ะ
ตาย มาแล้วครับแสง
อะอันนี้เหรอ
ใช่มันคือโกแรนามิ
เท่าไหร่
นามิหลักหมื่นไม่กี่หมื่นประมาณหมื่นกลางๆ
โอ
ครับ
แต่ว่าในที่สุด
้ย
โกสแรก็แตกเสียที
ใช่เหรอหนึ่งแสนหนึ่งแสน
อันนี้มันเหรอ
คนละดามีนี่ขาสั้นขาสั้นขาสั้น
ใจเย็นน้องใจเย็นใจเย็น
ขาสั้นขาสั้น
อุ้ยอุ้ยผมขอนี่ด่วนเลยครับ
กูไม่เปิดละ
ไอ้จริงเหรอ
เยี่ยเรียบร้อย โกสแรแตก
ไอ้จริงเหรอ
จริงปะเนี่ย
แล้วจะมาเล่นอาร์มให้เหรอ
ไม่มันคือโกสแร
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย กล่องอะไรวะ ไม่รู้ว่าจังเวง
ไปครับเซเว่นกดสดหนึ่งแสนโอ้หัวกู กดสดครับไปเลย
เอ๊ะเดี๋ยวเว้ยโอ้ยใครดีกูพูดไปแล้วเนี่ย
เอ้า
ไอ้แตกได้ไงวะ
ไอ้ยังพูดเฉยๆ
ไอ้
เปิดให้เสร็จก่อนเหรอ
กดเลยไอ้เหี้ย
กายหยิบเพิ่งพูดเองว่าอะไรวะมึงพูดว่ายังมีลุ้นมากกว่าลุ้นได้จริง
แล้วก็กลับมาเปิดต่อ ไอ้เหี้ย
เอ้า
เล่นเกม
มันได้มันแตกได้ไงวะ
เออ
แต่เสียดายต้องเป็นนามิ
เอ้าแปลว่าทั้งกล่องนี้ก็
ไอ้เหี้ย
ไม่ไม่มีที่อะไรดิเออใช่ไม่มีอุ้ย
โอ้ถ้าเป็นเชียงคูดแม่งเท่เลยนามิ
ไอ้จ้าเก็บไว้แต่เดี๋ยวนับเงินต่อ
เพชรไม่เอาเชียงคูดอ่ะ
ไม่รู้เลย
ใช่พูดแพงเหรอ
เคิร์ดเนี่ย ไวเลสอัดยังน้อง
อ่าได้หนึ่งแสนอยู่ดีๆก็ได้หนึ่งแสนเราไม่ต้องเล่นเกมเลย
ไอ้มันมันยากมากเลยว่ามันแตกได้ไงวะ
ยังพูดอยู่เลยว่าเล่นเกมจะง่ายกว่า
ไอ้เหี้ยตอน กดเซเว่นเลย แสน
ยังงงอยู่เลยเอ๊ะ แม่งเป็นข้างหลังเป็นลายการ์ตูนกดแล้วอ่ะ
ใช่ใช่ข้างหลังลายการ์ตูนเป็น Ghost Rare หมด
กูเลยให้มึงดู สุดท้ายเป็นใช่
เวอร์เลยปะ
ก็เงินแสนอะ
มันกดได้ถึงแสนมาวะแจ๊บ
ไม่แน่ใจถ้ามา
ไม่ได้ก็ไปเวสเกต
ทีละ ทีละสามหมื่นอ่ะน่าจะได้มั้ง
โอเค
มันมีที่กดด้วยเหรอ
มีอยู่
พี่พี่ผมจะได้เงินแสนแล้วพี่
แบบเหยียบ ไปครับ
เฮ้ยมีโจรปะเนี่ยแถวเนี้ย
โดนไม่น่าเอามึงลงนะ
อืม กดสว่าง
ไปไหน
ไหนวะ อ๋อไหนวะเซเว่น
นี่ ไปไหน
ไหนเนี่ย
นี่
ฮะ
คันนี้ของมึง ขอบคุณที่อยู่ข้างกูมาตลอด
เอ้าแล้วเงินแสนน่ะ ใช่หรอ
เออ
เลขเลขคนเลยอ่ะ มีอยู่แล้วเหรอ
มีอยู่แล้ว ที่มึงเคยพากูไปดูเมื่อสามปีที่แล้วนิสสันอเมร่า สิ้นปีที่แล้วกูถามว่ามึงชอบสีอะไรมึงบอกสีดำ มันเป็นแผนที่วางไว้นานแล้วน้อง
สีขาว
ขาว ทุกคำที่เหยาบอกผมยังจำได้เสมอครับผมในทุก part ที่ผมเริ่มธุรกิจ เหยายินดีช่วยผม อันนี้คือสิ่งที่ผมเต็มใจให้ครับผม เฮ้ย น้อง ตัวก็ใหญ่น้องไอ้เหี้ย น้อง น้องตัวก็ใหญ่ เงินแสนครับแต่เป็นห้าแสนแปดครับผม ขอบใจมากเพื่อน ขอบใจทุก part ของชีวิต
เออได้ แล้วแสนหนึ่งได้ไหม
ไม่ได้สัตว์
<laughs>
โอเคมาถอยเลย มึงจำได้ไหมเนี่ยมึงเคยไปดู
ได้
เออเนียนเหมือนจะเนียนแบบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยฮะมีเอป่ะ
ไม่มี
เอ จี อาร์ ไปทำที่ร้านมาไม่เอาการแลใส่
ว่าใครรถใครวะมาซื้อ กูคิดว่าเอ๊ะใครมาซื้อรถวะ
ก่อนหน้านี้ไอ้เหยาบ่นว่าแบบเอ้ยก็พออยากได้รถนะก็จัดเลยป่ะ
ตอนนั้นเราก็บอกใครมาซื้อรถวะแต่กูได้เงินแสน
ได้ ส่วนอันนี้ก็คือพี่ที่มึงบอกว่า
<laughs>
<laughs> เขาเขามาลอง <laughs> ที่
พี่พี่ผมจะได้เงินแสนแล้วพี่
ฝากด้วยครับขอบคุณครับลงได้เลยครับผม ขอบคุณมากครับที่ดูแลครับผม <laughs> ก็แลแตกเว้ย
อะไรเยอะแยะวะ ก็แล้วแต่ครับ
เย็ดเย็ดเย็ดไปแล้วครับโบป้าบ เงาวิบเลยเงาวิบเลย อันนี้แบลขี่ยัง
มีแล้ว
โอเค
ไม่ซื้อไอ้นี่ให้วะ
แลมโบ
ใช่ไม่ซื้อลัมโบให้อะ
สัตว์
โหผิดหวังว่ะ
เชิญครับไปถอยเลยครับผมมือหนึ่งไปเลยไปเปิดมือแรกเลย
กินรถใหม่
กินรถใหม่เว้ย อุ้ยได้อยู่ ชิวๆอยู่แล้วเย้
เอาละครับผม ตั้งแต่เปิดขายหมวกนะครับผมผมขับรถมาสิบกว่าปีแล้วถึงเวลาไอเพชรละ
เย
เวลาที่ผมจะได้นั่งบ้างสัก้ทีเรียบร้อยขับกลับเลย
แล้วรถเบนซ์อ่ะ
เออเออไหว <laughs> ขอบคุณมากครับพี่เดี๋ยวผมขับกลับเลยนะขอบคุณครับพี่มาดูแลครับผม very good ขับกลับเลยรถกูปล่อยแม่งไว้เนี่ยแหละเย้ไอ้เปิดแอร์ให้คนนั่งหน่อยดิน้อง
นี่ไง กูรู้แล้วไม่น่าพวก ทีมงานข้างหลังแม่งยิ้มกันนะจ๊ะ กูรู้
นึกว่าดีใจที่ได้กดแล้ว
เออ
นึกนึกว่าดีใจที่ได้
นึกนึกดีใจที่ได้เงิน
ที่ได้เงินนี้เอาละครับก็แผนการสำเร็จไปด้วยดีครับผมก็ขออนุญาตปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เลยครับผมการ์ดก็ไม่ต้องไปนั่งเปิดต่อหรอกครับแม่งไม่มีจริงหรอก <laughs> มันไม่มีหรอกโกนแหละ
ว่าดีใจไปเถอะ
ใจปะ
ตกใจดิ
ตอนได้รถกับตอนได้กดแล้วในตกใจกว่ากัน
เฮ้ยคอมโบอ่ะ
<laughs> ไอ้ยั combo combo เชนซีซีหนึ่งสองเจอครับทุกคนขอบคุณครับ